นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องถ้าคนสนิทเราเป็นคนที่มีกลิ่นปากรุนแรงมากจะทำยังไงดีมีคนมาปรึกษาว่าสวัสดีค่ะอยากขอคำปรึกษาหน่อยค่ะคือคนสนิทเราคนหนึ่งเป็นคนที่มีกลิ่นปากแรงมากแต่พี่ยืนข้างหลังเราก็ยังได้กลิ่นแรงมากเราควรบอกหรือแนะนำเขายังไงดีคะไม่ให้เขาเสียความมั่นใจหรือเสียใจถ้าเกิดสมมุติในกรณีที่ผมเจอเองผมก็อาจจะชั่งน้ำหนักทั้งสองทางนั่นก็คือในกรณีแรกเนี่ยก็คือเขาเป็นคนที่สนิทกับเรามากน้อยเพียงใดหรือในอีกกรณีหนึ่งก็คือเขาเนี่ยจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราบอกมากน้อยเพียงใดเหมือนกันนั่นคือผมกำลังประเมินสองสถานไม่ว่าจะเป็นความสนิทสนมกับผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับกลับไปในสิ่งที่เราพูด feedback เขากลับไปให้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดหรือถูกเพียงแต่ว่าเราต้องชั่งน้ำหนักในเรื่องของดุลพินิจของตัวของเราเองบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งที่เราก็ไม่อยากที่จะพูดออกไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าเขาอับอายกับสิ่งที่เขาได้รับในสิ่งที่เขาเป็นถ้าเกิดสมมุติเรามองอีกมุมหนึ่งการที่เขาจะได้เรียนรู้ในเรื่องการรับ feedback การรับคำแนะนำหรือว่าคำวิจารณ์เนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่สมควรอีกเหมือนกันสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราไม่สามารถที่จะบอกหรือว่ากะเกณฑ์ได้เลยว่าคนคนหนึ่งควรจะคิดหรือว่าควรจะทำอย่างไรเพียงแต่เราแค่ทำในสิ่งที่เราควรทำรู้สึกยังไงทำไปแบบนั้นเพราะผมเชื่อว่าเจตนาเป็นสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดว่าเรากำลังมีเจตนาที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรเลือกตรงส่วนนี้เอาไว้ให้มากที่สุดและเราจะเป็นคนที่ชัดเจนกับการกระทำของเราผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าบางครั้งอาจจะต้องประเมินจากข้อมูลที่เรามีก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างเพราะกลิ่นปากเกิดได้จากหลายกรณีถ้าเกิดสมมติกรณีที่ผมพยายามที่จะจำแนกแจกสารในเรื่องของกลิ่นปากนั่นก็คือบางคนกลิ่นปากเพราะกรดเกินเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้ทานข้าวให้ตรงเวลารวมไปถึงอาจจะทานน้ำดื่มน้อยน้ำเปล่าเนี่ยน้อยเกินไปรวมไปถึงอาจจะนอนหลับไม่เพียงพอมีความเครียดสะสมสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะเป็นปัจจัยร่วมที่ทำให้เราเกิดกลิ่นปากได้ตลอดเวลาแม้กระทั่งสิ่งเล็กน้อยอย่างเช่นการที่เราทานอาหารรสจัดรวมไปถึงการที่เราเป็นคนที่เป็นโรคกระเพาะเนี่ยเราก็สามารถที่จะเป็นคนที่มีกลิ่นปากตามมาได้เช่นกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เราเรียนรู้เรื่องราวของการมีกลิ่นปากสาเหตุของการมีกลิ่นปากเอาไว้ก่อนเพื่อให้เราชั่งน้ำหนักและชั่งใจว่าเราควรจะพูดกับเขาดีไหมถ้าเกิดสมมติเขามีกลิ่นปากเพียงเพราะว่าเขาฟันผุหรือว่าเขาไม่ได้ทำความสะอาดในช่องปากนั้นมากเพียงพออาจจะแนะนำเขาได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นเรื่องของกรดเกินเราอาจจะลองพาเขาไปทานอาหารดูเพื่อกลิ่นปากเนี่ยมันจะลดลงไปบ้างสิ่งเหล่านี้มันก็ต้องใช้เหตุและผลใช้หลักของตรรกะนิดนึงในการที่เราสังเกตดูว่าเขาควรจะแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นปากนั้นยังไง เพราะแต่ละคนนั้นแก้ไม่เหมือนกันเลย ถ้าเราคิดว่าการเตือนครั้งนี้เรามีวิธีการที่ละมุนละม่อมก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับอีกฝ่ายที่เขาได้รับรู้ถึงภาพลักษณ์ของตัวเอง ถ้าเกิดสมมติคนที่ไม่เคยได้รับฟัง feedback เลยแน่นอน Impact อย่างเต็มๆเลย เหมือนเราไปต่อยหน้าเขาจังๆ ซึ่งเขาอาจจะไม่ตั้งรับหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าตัวเขาเองเนี่ยมีข้อเสียอะไรบ้าง เราทุกคนที่ได้รับ feedback ในช่วงแรกๆเราทุกคนนั้นต้องตื่นตระหนกอย่างแน่นอน และรวมไปถึงตัวผมเองผมก็มีการให้ feedback ก็ได้รับ feedback อยู่ตลอดเวลา และการที่ได้รับ feedback เนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องฝึกที่จะอดทน ฝึกที่จะเข้าใจ และยอมรับตามความเป็นจริงว่าบางครั้งมันเป็นจริง บางครั้งมันไม่เป็นจริง เราต้องมาสอบทานอีกทีหนึ่ง การสังเกตกลิ่นปากตัวเองอยู่เนืองๆก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เหมือนกับว่าเราก็ต้อง checklist ตัวเองว่าวันนี้เราได้ทำสิ่งที่ควรทำแล้วหรือยัง เราดื่มน้ำตรงเวลาไหม เราทานข้าวตรงเวลาหรือเปล่า หรือว่าเรามีความเครียดสะสมไหม เราควรจัดการอย่างไรได้บ้างกับความรู้สึกเหล่านี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำลายมันบูดมันเปรี้ยว มันควรที่จะทำอย่างไรกับมัน หรือการที่เราเริ่มมีฟันผุมากขึ้น มันจะหมายความว่าเราไม่ได้แปรงฟัน เราไม่ได้ใช้ไหมขัดฟันหรือเปล่า เราลองแก้ปัญหาที่เหตุดู สิ่งเหล่านี้มันก็พอช่วยได้บ้าง แต่มันจะต้องใช้คำแนะนำจากคนใกล้ชิด หรือว่าคนที่เขาอยู่ตรงข้ามเรา ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับเราหรือว่าตัวเราเอง มันเหมือนกับว่าเราอาจจะเจอ blind spot หรือว่าจุดบอดในชีวิต ถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้เปิดใจรับฟังคนอื่นมากเพียงพอเรียนรู้จะเปิดใจรับฟังเรื่องตรงนี้ และเราจะเรียนรู้ว่ากลิ่นปากเป็นเรื่องปกติ เราสามารถที่จะทักทายและตักเตือนกันได้เป็นเรื่องปกติ หรือว่าบางทีการที่เราพูดไป ก็อาจจะต้องแชทไปบอกมากกว่าการพูดต่อหน้า รวมไปถึงพูดต่อหน้าเพื่อนคนอื่นด้วย แน่นอนหลีกเลี่ยงที่จะทำให้เขาอับอายจากสิ่งที่เขาเป็นในจุดที่ไม่ได้ดีหรือว่าไม่น่ายินดี อย่างเช่นการที่เราจะไปแนะนำเขาหรือว่าไปสอนเขา รวมไปถึงการไปตักเตือนในเรื่องที่ทำให้เขาเสียหน้าหรือว่าอับอายเนี่ย เราควรจะทำในที่ลับไม่ควรทำในที่แจ้ง การแชทไปบอกการส่งข้อความพิมพ์ข้อความ รวมไปถึงการโทรคุย หรือดึงประเด็นในเรื่องของกลิ่นปากเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สมควรเหมือนกัน การเราดึงประเด็นเรื่องกลิ่นปาก แล้วประกอบกับการที่เราสอดแทรกว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ยเราเห็นว่าเธอก็มีกลิ่นปากเหมือนกัน เราได้กลิ่นปากของเธอเป็นประจำ หรือว่าการที่เราสังเกตว่าเธอไม่ค่อยได้กินน้ำหรือเปล่า หรือว่าอะไรแบบนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้มันช่วยที่ทำให้เราพยายามที่จะสอดแทรกหรือว่าพยายามที่จะพูดให้เขาพยายามเรียนรู้ว่าตัวของทุกคนเนี่ยก็จะมีกลิ่นปากกันอยู่แล้ว เพียงแต่กลิ่นปากนี้มันจะกระทบเรื่องบุคลิกภาพ กระทบเรื่องของภาพลักษณ์ในสิ่งที่คนอื่นมองมาหรือเปล่า สิ่งนี้เราควรที่จะถกกันเหมือนกัน มันไม่เป็นที่เราจะต้องพูดที่ทำให้เขาเสียหน้าอย่างเดียว หรือทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยการมีกลิ่นปากนี่มันเรื่องเลวร้ายมากๆ และการให้เพื่อนมาพูดกับเราแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่โตมากๆเลย เราอย่าพยายามทำให้อีกคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนหรือว่าเป็นคนใกล้ชิดเรา รู้สึกตื่นตระหนกจนเกินพอดี ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเราไม่ได้เข้าไปอยู่ในใจของเขา และเราไม่ได้เป็นคนที่พยายามเข้าใจคนอื่นอย่างสิ่งที่ควรจะเป็น อายุก็เป็นสิ่งที่จะกำหนดว่าเราจะรับความจริงได้มากน้อยเพียงใดถ้าอายุมากแล้วการบอกกันตรงๆย่อมมีประโยชน์ในระยะยาวมากกว่าถ้าเกิดสมมติเรามองถึงอายุในการที่เราพูดคุยกันในเรื่องของข้อเสียในตัวของเราเองผมเชื่อว่าอายุมากมีโอกาสที่จะพูดตรงๆได้มากกว่าคนอายุน้อยกว่าเหตุผลนั้นก็มีเพียงแค่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยผมพยายามสังเกตผู้คนมากมายว่าเขาพยายามที่จะรับ feedback ของตัวเองในแง่มุมใดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอายุมากขึ้นเราก็ย่อมมีความคิดว่าว่าฉันจะทำสิ่งใดให้ฉันมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นมากกว่าเดิมการปรับเปลี่ยนตัวเองการแก้ไขตัวเองเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆต่อมวลมนุษยชาติการปรับตัวสิ่งมีชีวิตต่างๆจำเป็นจะต้องเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างแน่นอนไม่มีใครสมบูรณ์ 100% และไม่มีใครที่จะบอกกันเลยว่าโอ้ฉันดีตั้งแต่เกิดทุกคนล้วนแต่ดัดแปลงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมาตลอดเวลาคำว่าตลอดเวลานี้ก็หมายความว่าเราพยายามพัฒนาตัวเองอย่างยิ่งยวดเราไม่ได้พยายามหยุดนิ่งหรือพยายามที่อยู่เฉยกับสิ่งที่มันเป็นปัญหาต่อชีวิตของเราการเรียนรู้เรื่องของการรับมือกับปัญหาที่มันเข้ามาก็ย่อมเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วมันเป็นตัวกำหนดอนาคตให้มันดียิ่งขึ้นการรับ feedback เพียงแค่เรื่องกลิ่นปากเนี่ยผมยังเชื่อเสมอว่าเราสามารถพูดได้ถ้าเกิดสมมติเรามีอายุที่เยอะแล้วเพียงแต่เลือกจังหวะหน่อยแล้วก็ดูว่าสถานการณ์ในที่เขามีกลิ่นปากเนี่ยมันเป็นสถานการณ์แบบไหนมันเป็นสถานการณ์ที่ มันไม่ควรมีหรือเปล่าหรือว่าสถานการณ์นี้มันก็เป็นเรื่องปกติอย่างเช่นการเดินทางนานๆการที่เราไม่ได้แปรงฟันเลยและการที่เรานอนหลับระหว่างการเดินทางสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องประเมินสถานการณ์ตลอดว่ากลิ่นปากนี้มันเกิดจากอะไรถ้ามันรุนแรงมากถ้ามันเกิดจากการเป็นฟันผุบอกเขาแนะนำเขาให้เขาเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ให้เขาแปรงฟันให้ถูกต้องรวมไปถึงการใช้ไหมขัดฟันตามที่ทันตแพทย์นั้นได้บอกกล่าวเรามันก็ดีเหมือนกันสุดท้ายนี้ปัญหาของผู้คนส่วนใหญ่มักจะครุ่นคิดในเรื่องของตัวเองกันอยู่แล้วบางเหตุการณ์มันอยู่ที่เจตนาของเราด้วยและค่อยหาจังหวะในการตักเตือนตามมาถ้าเกิดสมมุติว่าเจตนาเราดีจังหวะเราได้โอเคเราค่อยๆพูดเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเจตนาเราดีแต่จังหวะไม่ได้เราอาจจะต้องโฮหรือว่าอาจจะต้องพอสเอาไว้ก่อนรอจังหวะที่ใช่กว่านี้แน่นอนเจตนาเป็นตัวที่สำคัญที่สุดซึ่งผมก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าถึงแม้ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรทุกๆอย่างมันมีเหตุการณ์ทุกๆอย่างมีจังหวะของมันเราอย่าเพิ่งรีบร้อนรีบรนการบอกกล่าวและตักเตือนในสิ่งที่ดียังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ในยุคสมัยนี้เขาเพื่อนแท้เขาว่ากัลยาณมิตรเป็นสิ่งที่เราควรจะบอกในสิ่งที่ดีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าการจะบอกกล่าวกันมันต้องดูสถานการณ์มันต้องดูว่าเขากำลังอยู่กับใครหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติเราดึงประเด็นเรื่องนี้บ่อยๆแล้วเขาก็ยังเพิกเฉยอิกนอไปก็ปล่อยเขาช่างเขาเพียงแต่อาจจะเข้าไปสุงสิงกับเขาน้อยหน่อยสิ่งเหล่านี้เราปรับตัวได้อยู่แล้วเพราะว่าตัวของเราเองไม่ได้มีกลิ่นปากรวมไปถึงสถานการณ์นี้อาจจะทำให้เรา checklist ตัวเองไปพร้อมกันด้วยว่าเรามีกลิ่นปากบ้างหรือเปล่าเรามีกลิ่นปากเวลาไหน checklist ตัวเองเลยเพราะมันจะช่วยให้เรามีบุคลิกภาพที่ดียิ่งขึ้นรวมไปถึงแล้วมันทำให้เรารู้ว่ากลิ่นปากมันสามารถเกิดได้ทุกๆเวลา มันไม่เคยเลือกใครไม่เคยเลือกเพศไม่เคยเลือกชาติและศาสนาเราสามารถมีกลิ่นปากทุกคนและปัจจัยสำคัญหลักๆก็คือความเครียดจงลดความเครียดแปรงฟันหลังทานอาหารเป็นประจำและอย่าลืมเด็ดขาดผมจะเน้นย้ำบ่อยครั้งนั่นก็คืออย่าลืมใช้ไหมกัดฟันและน้ำยาบ้วนปากถึงแม้ว่าทันตแพทย์จะไม่ค่อยแนะนำในเรื่องการใช้น้ำยาบ้วนปากแต่ผมก็ยังคิดว่าการกลั้วปากเพียงเล็กน้อยก็ยังช่วยลดแบคทีเรียและคราบต่างๆรวมไปถึงลดกลิ่นปากในระยะยาวอย่างแน่นอนสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องกลิ่นปากผมก็อยากที่จะให้กำลังใจทุกคนเหมือนกันว่าเราต้องผ่านไปด้วยกันในเรื่องของกลิ่นปากให้หอมสดชื่นตลอดทั้งวันผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ